สวัสดีครับ
ครับพูดเรื่องการจะอยู่รอดเพื่อต่อสู้กับสงครามโรค อยู่ยังไงนะครับอยู่ ในภาวะ
อยู่ให้รอด
พรกฉุกเฉินเนี่ยอยู่ให้รอด จะทำยังไงวันนี้ก็มา ที่บ้านพักของท่านสมานอยู่เพื่อที่จะไม่ไปรับเชื้อ จากภายนอกคนก็ต้องระวังตัวเองออยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ
ครับจากนโยบายอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ครับ
ในความเป็นจริงก็ไม่มีใครอยากที่จะต้องติดเชื้อ
ครับ
นะครับ นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ปิดประตูบ้านไม่ให้เข้าบ้าน
ครับ
แต่วันนี้ที่เรามาคุยกับคุณพี่สมานวันนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่เอาเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอน และก็จะบล็อกไม่ให้ ได้มีโอกาสได้รับเชื้อไม่ว่าจะเฉี่ยวเชื้อโดยตรงหรือรับเชื้อก็ไม่เอาทั้งนั้น
ครับ
ก็เลยจะต้องหยุด ติดอยู่ติดบ้านไม่ออกไปภายนอก
ครับ
ไม่ไปซื้อของตามในพื้นที่เสี่ยง
ครับ
ครับ
พื้นที่เสี่ยงต่างๆไม่เอาทั้งนั้น
ครับ
ถามว่าถ้าไม่ไปซื้อของข้างนอกแล้วจะอยู่กินมีชีวิตยืนยาวได้ยังไง
ครับ
เพราะว่าภาวะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ย ก็น่าคาดว่าจะอีกหลายเดือนข้างหน้าอย่างน้อยก็ สองสาม เดือนขึ้นไป
ครับ
จะอยู่จะกินยังไงวันนี้นะครับเรามาแนะนำวิธีการที่จะ การอยู่ให้รอด กับสงครามโรค
ครับ
อยู่ให้รอดกับสงครามโรค
ครับ
นะครับให้ทุกคนได้ ตระหนัก แต่ไม่ให้ตระหนก แต่ให้ตระหนักแบบทีๆตระหนักแบบเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
ไม่ใช่ว่าตระหนักแล้วก็เฉยๆแล้วก็ไปเสี่ยงต่างๆไม่เอา
ครับ
เพราะว่าวันนี้ เมืองไทยเรานะครับเพิ่มคนผู้ติดเชื้อยืนยัน จากหลักสิบเป็นหลักร้อยจากหลักร้อยเป็นสองร้อยสามร้อย วันนี้นะครับเราก็เลยมาสัมภาษณ์คุณพิสมานซึ่งเป็นหนึ่งในตัวอย่างคนที่จะไม่เอาโควิด สิบเก้า
ครับ
และก็จะแนะนำให้คนที่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ย ไม่รับเชื้อเลยเราก็ไม่ป่วย
ครับ
ไม่เอาเชื้อเข้าบ้านเราก็ไม่ป่วยแต่วันนี้เราจะดูว่าการจะอยู่รอดกับสงครามโรคครั้งนี้
ครับ
จะอยู่จะกินมีชีวิตยืนยาวยังไงนะครับ
ครับ
เบื้องต้นเราก็จะคุยกันว่า วันนี้ พี่สมานจะใช้ชีวิตยังไงนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่การอยู่การกินใช่ไหมครับท่านทักษิณ
ครับครับผม
อ้าวเริ่มต้นมีอะไรบ้างเริ่ม
ได้เตรียมความพร้อมมีชุดประกอบอาหารมีข้าวปลาอาหารได้เตรียมพร้อม โดยไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ โดยไม่ได้ใช้วัตถุดิบข้างนอกเลย อยู่ ในส่วนครอบครัวก็มีข้าวมีได้เตรียม ฟัก
ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเตรียม
ข้าวสารอาหารแห้งได้เตรียมพร้อมอยู่ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนี่คงจะอยู่ได้นะครับ ก็ แต่ผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆเตรียมความพร้อมไว้ว่า
อืม
ถ้าเหตุเกิดเหตุการณ์ โรคระบาดอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะใช้ชีวิตอยู่รอดได้อย่างไรนะครับเราก็เตรียมความพร้อมมี ข้าวสารอาหารแห้งมีเครื่องปรุงมีอะไรพร้อมเสร็จสรรพว่า เราอยู่อยู่รอดแน่นะครับว่าเราไม่ไปเอาโรคข้างนอกไม่ไม่ไปเสี่ยงกับภาวะข้างนอกสภาพภาวะข้างนอก
อืม
ก็เราก็คงจะอยู่ได้เพราะว่า พืชผักธัญญาหารทุกอย่างที่เราเตรียมอยู่นี้ก็คงจะได้ถึง
ดูยกดูไหมยกกองดูไหม สัมภาระ
ครับ
ชุดชุดแรกยกเอาครกกระสากมาก่อนเอาครกกระสากมา
นี่ตอนนี้เรา พูดเรื่องอยู่บ้านเพื่อชาติมาแล้วแต่ทำยังไงเราถึงจะให้
อ่า
คนที่อยู่บ้านมีรายได้อ่ะท่านผู้พิเศษอ่ะ
อันนี้อะไรพี่สมาน
ครับอันนี้
อันนี้เป็นเครื่องมือ
ประกอบอาหารครับ
เครื่องมือครกกระสากเนี่ย <laughs>
ครับประกอบอาหารในครัวเรือนนะครับ
รูป แต่ว่าที่เราเอามาโชว์วันนี้ไอ้ตัวครกกระสากแค่ครกกระสากเนี่ยนอกจากจะทำให้เราทำ พริกป่นปลาป่นหมูป่นเพื่อยังชีพแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ยังสามารถที่จะทำเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนป่นแต่ว่าใส่กล่องส่งขายนอกบ้านก็ได้ถ้ามีคนสั่ง
ได้ครับได้ครับ
ภายในประเทศก็ได้
ได้ครับ
ทั่วโลกก็ได้เพราะโลกใบนี้ถ้าใครไม่ออกจากบ้านพออาหารหมดก็ต้องกินถูกไหม
ได้ครับ ครับ
ครกกับสากเนี่ยสามารถผลิตได้เป็นร้อยเป็นพันถูกไหม
ครับ
ด้วยเครื่องมือสองอย่างเนี่ย
ครับ
พี่สมานเห็นด้วยไหม
ครับเห็นด้วยครับเพราะว่าเราเตรียมการอย่างเราวัตถุดิบเรามีความพร้อม
อ่าตรงเนี้ย ครับ
ที่จะเป็นอาหารของโลก
ครับ
อาหารของคนในประเทศได้
ถนอมอาหารแล้วก็ส่งไปให้คนอ่าพี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ย แล้วก็คนในประเทศทั้งทั่วโลกเนี่ย อ่าส่งไปในรูป
ผมทานก็เนี่ย ก็ผลิต ปนอันนี้เป็นวัตถุดิบที่เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้สำเร็จรูปนะครับอันนี้เป็นการเตรียมการมานะครับเตรียมการมาเพื่อที่จะ
ครับ
ทำให้แห้งแล้วก็บรรจุใส่กล่องนะครับ
ครับ
ทำให้แห้งแล้วบรรจุใส่กล่อง
เอาน้ำร้อนเทอย่างเดียว ทานได้เลยใช่ไหมข้าวอย่างเงี้ยข้าวอย่างเงี้ย
ครับ ตัวนี้
อืม
ตัวนี้เราก็จะป่นให้แห้งนะครับเนี่ย
อ่า ครับ
พริกหอมกระเทียม พริกไทยตะไคร้ขิงข่าอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ประกอบไปด้วยพวก ชิ้นหมูแห้งปลาแห้งอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยหมูแห้งปลาแห้งนะครับ
อ่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยทำยังไง
ตัวนี้เราก็ป่นป่นป่น
คนใส่ใส่ครกหรือว่ายังไงถ้าตอนเนี้ยเราจะทำแปรรูปให้เป็นอาหารพร้อมทานได้เลยครับ
ครับ ก็ สามารถที่แปรรูปจากครกสองไอ้เนี่ยจากครกกระสากนี่แหละนะครับ
ครับ
เออดูดูดู
ครับ
สามารถที่จะทำได้นะครับ
คือคือเรา นำวัตถุดิบลงนะครับ ที่จะประกอบนะครับว่าเรานำพริกลงนำกระเทียมลงนะครับ ประกอบเพื่อเป็นอาหารเพื่อจะส่งสู่ครัวโลก
ครับ
ยังชีพคนทั้งโลกนะครับ
ครับ
ก็นำกระเทียมนำหอมลงนะครับ เราก็โขลกให้ละเอียด สุดท้ายเราก็ไปทำความร้อนให้ฆ่าเชื้อนะครับ เราก็นำหมูที่เราเตรียมในบางส่วนมาโขลกกับใส่กันอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้บรรจุภัณฑ์
อ่า
ส่งให้จาชาวโลกนะครับ
อืม
ตัวนี้เราสามารถทำให้ของเราเป็นครัวโลกได้
อืมอืม
นะครับ
ตัวนี้เป็นเรื่องของอ่าเรื่องของ
การถนอมอาหาร
การถนอมอาหารนะครับอาจจะใส่กล่องนะครับมีการผ่านการฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ยังจะมีผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวนะครับ
ข้าวทำยังไงครับ
อ่า
อาจารย์
ที่เป็นข้าวเนี่ยมันที่เป็นข้าวที่เป็นเม็ดนะครับแล้วกับข้าวเป็นข้าวป่น นะครับเป็นเม็ดก็ ก็อาจจะไปหุงหรือต้มแต่ว่าซึ่งข้าวสองอันเป็นข้าวอันเดียวกันเป็นข้าวน้ำเป็นข้าวน้ำตาลต่ำนะครับ เป็นข้าวน้ำตาลต่ำที่ผ่านกรรมวิธีในการผลิต ในการผลิตตั้งแต่การแช่ข้าวทั้งเปลือก
ครับ
ต้มทั้งเปลือกอบทั้งเปลือกนะครับ
ครับ ครับ
นึ่งทั้งเปลือก
ครับ
ในการรักษาอุณหภูมิเพื่อให้ข้าวนึ่ง ตัวนี้มันสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ก็สามารถที่จะส่งออกนะครับโดยไม่ไม่เสียอยู่ได้นานมากนะครับ
ครับ
ครับ
อยู่ได้นานมาก
คือคือคนในภาวะเนี่ยอย่างอิตาลี
ครับ ครับในภาวะนี้
ครับ
ครับ
อย่างสหรัฐอเมริกา
ครับ
ก็สามารถ
สามารถส่งได้ทั่วโลกโดยไม่
ส่งได้ทั่วโลก
ครับ
เสียตัวข้าวนึ่ง
ครับ
แล้วที่สำคัญในมันจะมีสารอาหารที่เป็นวิตามิน บี บี รวม บี หนึ่ง บี หกบีสิบสองบี
ครบถ้วน
คอมเพล็กซ์
ครับ
นะครับแล้วก็มีสารแกมมาโอไลซานอลนะครับ
ครับ
ครับ
ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงต่อต้านโรคภัยได้อย่างดีตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ยังมีแบบป่นมานะครับ
ครับ
ตัวนี้ไม่ไม่ต้องต้มแต่ใช้น้ำร้อน ใช้น้ำร้อนชงชงดื่มเลยได้เลยข้าวตัวนี้ครับ
ดูว่าข้าว
ครับ
ครับผู้ชมครับดูนะครับข้าวอันนี้เอาน้ำร้อนใส่เลยใช่ไหมครับท่าน
ครับน้ำร้อนใส่เลยทานได้เลย
อ่าทานได้เลย
ครับ
แต่แต่วันนี้ต้องต้มหรือหุงหรือต้มทานกินน้ำหรือหุงได้
ครับ
อันนี้ครับ
ครับ
อันนี้ข้าวข้าวหุงข้าวหุง
ครับครับ
อันนี้
ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นชุดยังชีพนะครับเป็นชุดยังชีพ
ถ้าถ้า
ตัวนี้ต้องป่นอะไรเรียบร้อยนะครับผสมให้ได้รสชาติแล้วก็ใส่เป็น
อันนี้ชุดยังชีพ
กลีบหอมชุดยังชีพนะครับชุดชุดยังชีพ
ชุดยังชีพนะครับ
ยังชีพ
ตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะผลิตเพื่อป่นแห้งใส่ห่อแห้งนะครับ
นอกจากที่เราจะ
เพื่อที่จะเอามาผสมกินกับทานทานในตัวทานในครัวเรือน
ทานในครัวเรือนแล้ว อ่า
ซึ่งตัวนี้เราก็ทำเป็นทำเป็นชุดห่อ
ครับ
ชุดห่อซึ่งถ้าครัวเรือนหนึ่งนะครับ ทานได้วันหนึ่งก็สามข้าวก็สามห่อ
ครับ
อ่า
แปลว่าต่อหนึ่งคนต่อสามห่อถ้ามีกี่คนก็คูณเข้าไป
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยยังชีพคนได้ทั้งทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้นะครับตรงนี้
ครับ ครับ
ครับตรงตรงนี้ถ้าสมมติว่าวัยรุ่นอ่าเด็กหรือว่าคนยุคนี้
ครับ
สั่งข้าวที่บริษัทมีบริษัทที่เขามาส่งข้าวเงี้ยเราก็ฝากเขาไปขายได้ไหม
ครับ
ครับคนที่มาส่งก็คือคนที่รับจะรับไป
อ่า
ส่งต่อหรือไปขาย
ครับ
นะครับมามาส่งมาส่งให้บ้านนี้ก็รับ จากบ้านนี้ที่ผลิตแล้วก็เอาไปส่งต่อบ้านอื่นหรือ
ครับ
นำจำหน่ายนะครับ
อย่างตัวอย่างก็ ชุดที่ยังชีพเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอย่างไร
ถ้าเป็นแห้งแล้วก็สะอาดเนี่ยจะอยู่ได้นานนะครับไม่ไม่ไม่เสียนะครับก็เหมือนพริกป่นแห้งปลาป่นแห้งหมูป่นแห้งเหมือนกับ น้ำพริกทั่วไปนะครับอยู่ได้นานครับไม่ไม่มีสารกันบูด
ครับ
นะครับ
เราที่เราผมผมเห็นเลยมะนาว
จะทานน้ำมะนาวใส่กับน้ำอุ่นเนี่ยนะครับก็จะฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเชื้อไวรัสนะครับในสมัยโบราณมาแต่ไหนแต่ไรนะครับดื่มน้ำอุ่นกับมะนาวก็รักษาการชุ่มคอเป็นหวัดเนี่ยก็ก็เอาอยู่นะครับซึ่งตัวมะนาวเนี่ยนะครับโชคดีบ้านเรามีมะนาวผลิตเองได้เป็นจากเกษตรอินทรีย์และที่สำคัญครับวันนี้ที่เราเอามะนาวมาโชว์เนี่ย ก็เพราะว่าเราจะทำให้เป็นมะนาวแห้ง มะนาวแห้งเหมือนกันกับชุด กับชุด ข้าวห่อที่เราจะให้ทุกคนได้ทานเนี่ยพอเป็นมะนาวแห้งเนี่ยครับ อ่าก็เราก็จะมีมีเกลือคู่ไปด้วยแต่ว่าตัวมะนาวแห้งก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างหาก วันที่เขาทานข้าวเสร็จเวลาจะทานน้ำเนี่ยนะครับก็เอาน้ำร้อนชงกับมะนาวแห้งนี่แหละ นะครับก็จะทำให้ต้านทานโรคต้านทานเชื้อโรค โควิด สิบเก้า ได้
ในส่วนนี้เราก็มีมีส่งให้กับคนทั้งประเทศ
ทั้งประเทศ
นอกจากไอ้ ชุดอาหารยังชีพแล้วเนี่ย ที่พี่น้องที่อยู่ใน บ้านเพื่อชาติเนี่ย
ครับ
จะมีรายได้อย่างไร
ครับ
เนี่ยเราก็เลย ได้ คุยกับ ทางแม่บ้านว่าจะทำพวกเจลล้างมือทำง่ายๆผลิตใช้เองแล้วก็ผ้า
เจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ อันนี้นี่ทำทำเองเนี่ยครับนี่
ครับ
กลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในบ้านที่ต้องทำแล้วก็ผ้าปิดจมูกนะครับทำเองแล้วเราก็ส่งขายอ่ะ
ทำเองในครัวเรือนหมดเลย
ครับผม
ครับ
ถ้าอย่างเนี้ยถ้าเราทำเองนะ
ครับ
ส่งไปทั่วโลกจะเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้อง
พี่น้องผู้อยู่ติดบ้าน
ติดบ้านเดี๋ยวนะ ท่านผู้พิเศษพูดต่อ
คืออย่างนี้ <coughs> คนที่อยู่ติดบ้านเนี่ย นอกจากนะครับ รัฐจะช่วยหรือรัฐจะไม่ช่วยแล้วเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะยังชีพจากที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยแล้วหลังจากนั้นคนที่อยู่ติดบ้านเนี่ยก็อาจจะทำอาชีพให้เขาทำเนี่ยครับเรื่องการทำเจลล้างมือการทำหน้ากากอนามัยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีการ ส่งข้าวห่อซึ่งกันและกันเนี่ยก็ให้คนที่มาส่งข้าวห่อบ้านหนึ่งนะครับ ก็เอาบ้านที่รับข้าวห่อจากบ้านที่เขาผลิตข้าวห่อเนี่ย
ครับ
เอาไปส่งให้กับ
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ย
บ้านที่บ้านที่ทำหน้ากาก
ครับ
เอาบ้านที่ทำหน้ากากก็ไปส่งบ้านที่ทำข้าวห่อ
ครับ
สลับกันกันไปก็ได้คือหมุนเวียนกันไปหรือว่า ครัวที่มีความพร้อมก็ทำทุกอย่างก็ได้
ครับ
ครับ
คนที่ไม่มีครอบครอบครัวที่ไม่มี ความพร้อมก็สามารถที่จะทำตั้งเหมือนที่ผมว่าเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
อุปกรณ์ในการผลิตนะครับ
ครับ
แค่ครกกับสากเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะทำ ข้าวห่อยังชีพได้นับไปตั้งแต่ข้าว
ครับ
ข้าวป่นปลาป่นหมูป่นใส่ไปนะครับเกี่ยวกับการทำข้าวห่ออาหารแห้งเนี่ยคู่กันกับ
ครับ
สมุนไพรที่เราป่นเนี่ย
ครับ
แล้วก็รวมทั้งมะนาวแห้งด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกข้าวป่นข้าวบด
ครับ
ครับ
ข้าวบดที่สามารถที่จะชง
ครับ
ชงทานได้คู่กันกับอาหารเนี่ย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นครับ เวลาที่เอาข้าวห่อตัวนี้นะครับบ้านนั้นที่จะสามารถที่จะเอาไปจำหน่ายกับคนที่บ้านอื่นที่เขาไม่ไม่ได้ทำตัวนี้เขาอาจจะ
ครับ
ทำหน้ากากอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็เอาหน้ากากไปหมุนเวียนขายนะครับ
ครับ
นอก
คนคนที่มาส่งก็รับไปไปขาย
นอกจากขายในชุมชนขายในประเทศแล้วเนี่ยเราสามารถขายได้ในทั่วโลกเลยตอนเนี้ย
ครับ ครับ ก็เพราะว่าทั้งชุมชนทั้งประเทศทุกหลังคาเรือนผลิตได้หมด
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะส่งได้ทั่วประเทศ
ครับ
ถ้ามากพอเราก็ส่งไปช่วยเหลือต่างประเทศได้
ครับ
อย่างตอนนี้อินเดียเขาก็มีคำสั่งให้อยู่บ้านเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ประชาชนล้นประเทศเนี่ย
ครับ
อ่า
ไม่มีกินเนี่ย
ครับ
วัตถุ
เราก็อาจจะเอาข้าวห่อกับชุดอุปกรณ์ยังชีพของเราเนี่ย
อืม
จัดชุดส่งให้เขาก็ได้นะครับ
วัตถุประสงค์ของเราที่มาออกคลิปนี้ออกรายการเนี้ยเราต้องการที่จะให้พี่อยู่ในบ้านเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะมีรายได้แล้วก็ส่งออกนี่ไปคนช่วยคนทั้งโลก
ทั้งโลก
ครับ
ทั้งโลก
วัตถุประสงค์เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
วัตถุประสงค์อยู่ติดบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ผลิตอาหาร จากครัวไทยส่งกระเพาะอาหารโลก
โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด
อันนี้
ขนาดนั้นเลย
โอ
ก็ต้
สุดยอด
กลงว่าเราประเทศไทยโชคดีที่เกิดอยู่ในผืนแผ่นดินที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
อ่า ครับเป็นแดนสุวรรณภูมิ
ครับ ครับ
เป็นที่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารครบหมด
เป็นแดนสุวรรณภูมิอย่างแท้จริง
ครับ
อ่า
สมมุติว่าครอบครัวไทยเนี่ยเอาประชากรไทยเราตอนนี้นะครับคนที่มาเอาคนที่มาลงทะเบียน รับเงิน ห้าพัน เนี่ย
ครับ
บวกยี่สิบล้านผ่านเก้าล้านใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนยี่สิบล้านอยู่ติดบ้าน
ครับ
แล้วคนที่ยี่สิบล้านเนี่ยผลิตในสิ่งที่เราว่ามาเนี่ย
ครับ
เท่ากับเขาเป็นพนักงานหนึ่งคนในโรงงานของ
โอ้
Food from Thailand
อ่าส่งไปคน
โอ้ส่ง
อ่า
ส่งไปให้คนทั่ว
คนสองร้อยสิบสี่ประเทศ
คนยี่สิบล้านที่มาลงทะเบียนนี่แหละ
ครับ
อ่าส่ง
ที่จะรับเงิน ห้าพัน จากรัฐบาลนี่แหละ
ส่งไปเลี้ยงคน
เป็นเป็น
เออนอกจากเงิน
เจ็ดพันล้าน
ห้าพัน ต่อเดือนยังเหลือแล้วเราก็ก็ทำข้าวห่อเนี่ย
โอ้
โอ้ จาก จาก จากชุมชนของเราเนี่ย
จากข้าวห่อข้าวห่อ
จากครัว
ข้าวห่อ
เดียวเนี่ย
เรือนเนี่ย
เดียวเนี่ย ครัวเรือนเนี่ย
อ่า ใช่ครับก็ส่งไป หากระเพาะอาหารพี่น้องชาวโลก
ครับ
โอ
เพราะชาว้โลกเขาก็กินเป็นเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ขาดแคลนอาหารทองเนี่ยถ้าไม่มีอาหารขาย
ครับ
ก็ไม่มีความหมาย
โอ้เรา
ครับ
จะกินเหรียญก็ไม่ได้
ครับ
อืม
จะกินแบงก์ดอลลาร์ก็ไม่ได้
ทองคำก็ไม่ได้
ทองคำก็กินไม่ได้เห็นไหมครับนอกจากข้าวห่อยังชีพเรามันยังมีสมุนไพรไทยไงเนี่ย
อ่า โอ
ครับ
้
เออแล้วก็มีมะนาวมีน้ำเกลือมีมะ
ป้องกัน
ครับ
เอ่อมีเกลือให้ผสมน้ำร้อนก็เป็นน้ำเกลือ
ครับ
โอ
ใช่ไหมครับ
้
อ่าน้ำมะนาวเราก็แก้ แก้ให้ให้ชุ่มคอนะครับ
ครับ
แล้วก็ชุดอาหารไทยเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ต้านเชื้อ
ครับ
โดยเฉพาะเชื้อไวรัสอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
แค่ชุด เนี่ยแค่ชุดข้าวห่อเล็กๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ ให้แต่ละครัวเรือนผลิตจากแค่ครกกระสากเนี่ยนะ
ครับ
เอาครกกับสาก เพราะเนี้ย
<laughs> นะครับแค่เนี้ย
ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัว
ที่มันอยู่ในบ้านเรา
เออแค่เนี้ย
นำพา จะให้
ทำข้าวห่อ
ชีวิต
เลี้ยงเพื่อนชาวไทยชาวโลกได้เลย
ที่เรามีเราถามท่านทันสมานแล้วก็ชุมชนเนี่ยมีไก่มีเนื้อมีอยู่ในบ้านเนี่ยสามารถปลูกมันสำปะหลังทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ
แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์
ตัวนี้เป็น
ใช่
ได้ทุกอย่างเรา
เป็น ไม่ได้
ใช่ครับ
ทำได้หมด
ไม่ได้ซื้อไม่ได้
ทำได้หมด
อืม
ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
จากข้างนอก
ไม่ได้ซื้อ
เพราะว่าเราผลิตเอง
แต่วันนี้ต้องตระหนักแบบทีๆและลงมือทำทันที
ครับ
ครับ
ในช่วงระยะเวลาประกาศเนี่ยที่ประกาศ
นะครับ ครับ
ประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยเราจะต้องอยู่รอดกับสงครามโรคโดยที่เรามีอาหารยังชีพเนี่ย
ใช่
ครับ
ใช่
เลี้ยงตัวเองเลี้ยง
ใช่ครับ
ครับ
ครอบครัวเลี้ยงชุมชน
ครับ
ใช่ครับ
เลี้ยงคนทั้งประเทศ
ครับ
และเลี้ยงคนทั้งโลก เจ็ดพันเจ็ดร้อย
ใช่ครับ
ล้านคนเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
สองร้อยสิบสี่ ประเทศเราเลี้ยงได้เลย
ครับ ที่สำคัญเนี่ยเริ่มจากครกกระสากเนี่ยยังได้
ครับ
อ่า
ครับที่ปลอดภัย
เลยเนี่ย <laughs> ครับ
เอ
ครับ
เออ
า เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มีชนะที่
เนี่ย เนี่ย ครับ
ครับ
สะอาดปลอดภัย
ครับบรรจุ
สะอาดปลอดภัยในการบรรจุ
บรรจุภัณฑ์ปลอดภัย
นะครับตัวนี้เดี๋ยวคราวหน้าก็จะได้เตรียมผลิตภัณฑ์ที่บรรจุสำเร็จ
อ๋อ
ครับ
นะครับเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูป
ครับ
อ๋อ
นะครับที่สามารถที่จะส่งออกให้เพื่อน
ครับ
เพื่อนบ้านเพื่อนชาวไทยเพื่อนชาวโลกได้ทานได้เลย
ครับ
ก็
ครับ
ครับ
แสดงว่าวันนี้สาระประโยชน์ที่เราทำวันนี้เพื่อเป็นห่วงพี่น้อง
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นชุมชนของเราแล้วก็ประเทศของเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านและคนทั้งโลก
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์มีตรงนี้เราปรารถนาดีที่อยากจะให้พี่น้องต่อสู้กับโรคร้าย
ครับ
และผ่านพ้นไปด้วยกัน